โอเคครับ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับช่องของผมนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น PB นั่นเองนะครับ ก็ห่างหายจากเกมไปนาน หรือว่า ASMR เอามาอยู่ที่คอมของเรานั่นเองนะครับ คอมโง่ๆเครื่องหนึ่ง น้องๆมา เล่นอันนี้แล้วกัน เฮ้ยเขา1-1กันอยู่นะครับ ผมจะไป2-1โชว์ เฮ้ย ผมถ้ามีเสียงนะครับ ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ เราจะอยู่ข้างนี้ดีกว่านะ จะได้โอเค ถ้ามีเสียงก็ขอโทษกันด้วยนะครับมีเสียงก็ขอโทษกันด้วยเอาไป ผมเล่นเองนะครับ ถ้าไม่เชื่อนี่ เดี๋ยวผมไม่อยากยกกล้องขี้เกียจตั้ง อันนี้ผมไม่ได้ใช้ ไอ้นี่จากคอมนะ เพราะว่า มาละโอเค ไป let's go let's go let's go แตก ทำไมหรอ เกือบแตกแล้วนะ ผมว่าเกือบแตกแล้วนะ เจอตัวแล้ว ฝั่งนั้นเหมือนกระจอกก่อนนะ มันแหลกๆนิดนึงเพราะว่าผมอาจจะจอ เจอละ อุ้ย ไอ้เหี้ยปืนโหดว่ะ ปืนโหดจังว่ะ โอเค มา มือมันลื่น แตก เริ่มไปลดอะไปอะ โกงเกิน ทำไมหรอ อ้าวมันอมตะอยู่ โอ้โห นี่ โง่อีกแล้วอ่ะ ขออย่าขับว่าทำ เขาเปิดก่อนถ้าเราเปิดก่อนเราชนะ แต่ถ้าเขาอะเปิดก่อนเราอะแพ้ เรามีสิทธิชนะอยู่ ผมก็ยังยิงเขาได้โอ้โหเทียระเบิดอะไรยินเหรอ ซองพวงอยากได้สองพวงโคตรเลยว่ะ เดี๋ยวถ้าเปิดเทอมนะ โควิดอะครับต้องอยู่บ้านเล่นเกมนะครับ ไม่ได้ออกไปเล่นร้านเกมนะครับ อย่าออกกันเลยนะครับ แต่ผมก็ อุ้ย เล่นอยู่บ้านโง่เลยอะ แตกคู่อ่ะ หลังมันเขาหลังอ่ะ นี่ผมเล่นปืนนี่ ปืนกลเบาทำไมอ่ะ ผมเล่นโชว์ เชี่ยดีจัดชิบหายละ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  โอ้ นี่สไนยังอยู่อ่ะ มา ปัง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  อุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บสไนหมุนไม่ถนัดเท่าไหร่วะ
เฮ้ยเอาใหม่มาละมา รู้ได้ไงวะ แม่ก็ว่ามันเห็น
เอาปืนเดิมดีกว่า ปืนเดิมน่าจะไหวสุด ทำไมอะ ระเบิดเกือบโดน ทำไมยิงมันไม่ตายวะ โอ้โห 5-3แต่สกอร์แล้วนำนะ อ้าว โหวะ <sighs> โอ้ไม่นัดเดียวตายเลยอ่ะ นัดเดียวตายจริง อ๋อ โอ้โหนวลเนียจัด นวลเนียจริงจัง โอ้ นวลเนียเกิน นวลเนียบอกเลยนวลเนีย มันดักขนาดนี้ ไปเล่นคนเดียวไป เจ็บ ถ้าไม่เสียงเราก็ขอโทษด้วยนะครับผมว่าสู้เสียงไม่ได้ครับเท่าไหร่ อุ้ยเชี่ย เพิ่งเริ่มเล่นเมื่อวานนี้ของโคตรติดเลย ตีฟันดิโออะไรวะโป๊เปล่าวะ ตั้งแต่มีดมากนะ มีดแม่งโกง เนี่ย มันชอบปล่อยเขาเนี่ย พวกมันชอบหลอยบอกเลย โหมันเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอวะ โหไม่ให้ดักเกอร์เลยเหรอวะ โหแม่งเล่นลมแล้วแม่งเล่นอย่างนี้ แล้วก็หนี ก็ไหลหลัง โหหน้า แม่ แตก โดนแม่งเลย ระเบิด สวย เฮีย อุ้ย โซ่ซอง ชนะ ชนะเอาแพ้ดีกว่าไม่ใช่ชนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบคลิปไปกันเลยครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับน้องหนู